สองปีเลยเนาะที่พี่ไว้ผมสีทองที่ กัดตลอดเวลานะคะผมเกิดใหม่ก็กัดตลอดเวลาตอนนี้คือผมเสียมากนะเสียในระดับที่ ถ้าทิ้งไว้โดยที่ไม่เป่าผมอะ เกินครึ่งวันผมถึงแห้งนะคะเกินครึ่งวันเพราะว่าแกนผมมันเสียแล้วติดอะติดกันตลอดมันนี่ก็เหมือนกันสางแล้วติดก็เลยได้ซื้อตัวบำรุงแกนผมมาผสมกับตัวมาร์คที่เป็นมาร์คนมแกะนะคะเห็นไหมเมื่อเมื่อเมื่อตอนเมื่อตะกี้ตอนแรกที่ยังไม่ได้สระมันสางไม่ได้เลยมันติดแต่อันเนี้ยคือแบบมันเริ่มสางได้แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้สระผมเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะเป่าผมให้แห้งก่อนจากประสบการณ์การมาร์กผมแล้วรู้สึกว่าผมมันได้ประสิทธิภาพดีก็คือตอนที่ผมมันแห้งมาเดี๋ยวเป่าผมก่อนนะ จะให้สังเกตก่อนว่าผมเนี่ยตอนนี้พอเปียกแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยนะมันสางไม่ได้นะ เนี่ย ยุ่งมากพันกันมากนะคะอันนี้คือสาธิตให้ดูก่อนจะได้เห็น before กับ after เนี่ยเห็นไหมคือสางแล้วแบบติดอะติดกันตลอดมันนี่ก็เหมือนกันสางแล้วติด ซึ่งเราจะไม่หวีเพราะว่าถ้าเราหวีตอนนี้ผมมันจะขาดนะคะ ให้ดูผมใกล้ๆนี่คือยุ่งแบบยุ่งมากเลยนะไม่กล้าสางเพราะว่าสางแล้วมันจะขาดเห็นไหม เนี่ยคือแบบสระเสร็จ แต่ว่ายังไม่ได้นวดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามามาร์คผมก่อนความแห้งที่เราจะทำก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ ให้ดูผมใกล้ๆสงสารผมมากแห้งเท่านี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราไปผสมตัวมาสก์กันเลย เรามาพร้อมกับของที่จะทำนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้พี่ซื้อใน TikTok นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเช็คใน Lazada ให้ว่ามันมีหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวจะแปะไว้ในกล่อง description หรือไม่ก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอเดี๋ยวจะแปะ TikTok ให้นะคะก็ไปดูใน TikTok Shop ของพี่แล้วกันนะคะแล้วก็ไปสั่งซื้อตัวนี้แล้วกันเป็นตัวเชื่อมน้ำเชื่อมแกนผมส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็น ครีม Keratin Treatment Armor Freeze Effective Keratin นะคะสำหรับบำรุงเส้นผมสำหรับบำรุงเส้นผมฟื้นฟูผมแห้งเสียอย่างเร่งด่วนนะคะ จากการทำ สี ยืดดัดและความร้อนอุดมด้วยสารสกัดจากเคราตินน้ำนมโปรตีนสารสกัดจากเคราตินขนแพะไฮยาลูรอนและ วิธีบำรุงผมช่วยลดการขาดหลุดร่วงกระตุ้นรากผมให้แข็งแรงฟื้นฟูผมเสียอย่างเร่งด่วนให้กลับมานุ่มสวยงามตัวนี้นะคะ กลิ่นหอมมากทุกคนตัวนี้กลิ่นหอมมาก ผมประมาณนี้นะคะ พี่จะตักด้วยไม้พายเนี่ยประมาณ ประมาณ สามสี่ ตักนี่แหละ ปีสองปีที่ผ่านมาคือพี่อะ กัดสีผมตลอด แล้วก็ผมมันก็เสียนะคะ ผมมันรู้สึกว่ามันจะขาด มัน สังเกตได้จากว่าเวลาเราไดเราเป่าผมอะ ผมมันจะแห้งช้า ปกติพี่เป็นคนไม่ค่อยได ไม่ไม่ค่อยเป่าผม และผมจากปกติเนี่ยมันจะแห้งเร็ว มันจะแห้งเร็วบอกชั่วโมงนึง ไม่ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยชั่วโมงนึงก็แห้งแล้ว เนี่ยบางบางครั้งปล่อยไว้เกินครึ่งวันก็ยังไม่แห้งนะคะ เพราะว่าผมมันมันเสียนะคะ แล้วก็ พอเราไปรีดผมไดผมเนี่ยผมช็อตเลยทันที ก็เลยหยุดการทำ ผมเองทุกอย่างนะคะ ก็ไปที่ร้านทำผมให้เขาสระไดให้ เพราะว่า ก็จะมีความรู้สึกว่าเขาทำเขารู้วิธีการป้องกันผมเรามากกว่า แต่ว่าไปไปมาๆเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันคือการแบบ มันไม่ได้ฟื้นฟู ก็ไปเจอตัว ตัวนี้แหละโฆษณาเนี้ยแหละใน TikTok ก็เลยลองซื้อมาทำดูแล้วพอทำได้แบบครั้งสองครั้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมมันแบบมันมันรู้รู้สึกว่าผมมันดีขึ้นทันที แต่ว่าก็ใช้ประมาณกับปริมาณของตัวเนื้อครีมประมาณห้าตักของเรา เราก็จะใช้ตัวนี้ พี่ใช้ตัวนี้หนึ่งฝานะคะ เทลงไปเลย หาภาชนะที่ เราไม่ใช้นะคะ จะเป็นถ้วยแบบเวลาเราไปไปร้าน ซื้อของเสริมสวยมันจะมีถ้วยผสม น้ำยา ก็ซื้อนั้นมาก็ได้ แต่พอดีพี่ไม่มีพี่ก็เลยใช้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะแยกเป็นน้ำแล้วก็เป็นเนื้อครีม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง คนให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวพี่ไปคนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาดูว่าตอนที่มัน ผสมเข้ากันแล้วเป็นยังไง นี่นะคะ เนื้อครีมที่เราผสมเข้ากันแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะ ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ตีให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใช้มามาร์กผมเราได้เลยนะคะ เนี่ยจะบอกว่าผมพี่แบบ แค่เนี้ยก็ไม่กล้าสางลงแล้วเพราะมันติดละ ถ้าถ้าสางลงนี่คือขาดละ อ่ะ อุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้นะคะ ก็คือผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู หมวกคลุมผม มันก็จะเหมือนการอบไอน้ำแต่ว่าของเราอ่ะผมมันเสีย ถ้าเกิดมันเจอความร้อนหนักๆนี่คือมันขาดได้เลย พี่ก็เลยใช้วิธีการแบบ ไม่อบไอน้ำเพราะว่าเดี๋ยวผมขาดนะคะ นี่ค่ะทำผมเป็นช่อๆแบบนี้ แล้วก็ จริงๆอ่ะมันมีวิธีที่เขาทำให้ร้านทำผมอ่ะเขาทำโชว์ก็คือว่าครีมเนี่ยค่ะ หมักผมมาร์กผม เส้นผมเสร็จทีเนี้ยก็เอาใช้ตัวรีดผมค่ะไดที่มันตัวรีดผมอ่ะตัวเขาเรียกว่าไดรีดผมใช่ไหม อ่าห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็ค่อยๆรีดผม ค่อยๆรีดผมที่เราหมักอะค่ะ อันนั้นอ่ะคือวิธีการของร้านทำผมแต่ว่า พี่ไม่อยากเสี่ยง ตัวนี้มันหอมมากเลยทุกคนมันแบบมันหอมมากเนี่ยขนาดฉันแบ่งผมฉันยังแบ่งยากเลยทุกคนเพราะว่าผมมันพันกันแล้วเราต้องค่อยๆทำอ่ะไม่งั้นมันขาดเราก็ทำกับเขาไว้เยอะตอนนี้ก็คือต้องดูแลเขานิดนึง นั้นผมผมเรามันก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแค่นี้เองเห็นไหม ขนาดยังไม่ได้สระนะ เสร็จแล้วทุกคนจะโลมจนทั่วหัวนะคะเมื่อกี้ที่ใส่ไปห้าตักหมดเลยนะคะหมดเสร็จแล้ว หมวกคลุมผมนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบ ไม่ถนัดที่จะใช้ไดร์ ในการรีดให้มันร้อนเราก็จะสามารถใช้วิธีนี้ได้ โปะมันนะคะ จากนั้นผ้าเช็ดตัวค่ะผ้าเช็ดตัวที่เราคลุมมาเมื่อกี้นั่นแหละ เรียบร้อยนะคะพี่ก็จะห่อมันไว้อย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงไปสับออกนะคะแล้วก็ นวดมันอีกทีนึง เราก็แค่ล้างตัวมาสก์นะคะออกให้สะอาดหลังจากนั้นก็ถ้าใครที่ผสมแล้วส่วนผสมมันยังเหลือเยอะไม่ต้องทิ้งนะคะสามารถเอามาเป็นครีมนวดได้อีกทีหนึ่งแต่ของพี่เนี่ยพอดีว่าที่ผสมแล้วมันหมดก็เลยแค่ล้างก็พอ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเป่าผมแห้งเดี๋ยวฉันจะให้ดูว่าพอหลังจากที่ฉันมาสก์แล้วเนี่ย มันเป็นยังไง มาถึงขั้นตอนกัดมานะคะคือเนี่ยพอสระผมเสร็จเราก็จะเอามาเป่าผมให้แห้งต่อ คือหนึ่งในเหตุผลที่พี่อ่ะไม่ไปร้านทำผมแล้วคือเราอยากบำรุงมันใช่ไหมแล้วก็สองคือมันค่อนข้างที่จะเปลือง แล้วก็ไปแล้วจนรู้วิธีว่าเขาช่างทำผมก็ใช้วิธีไหนที่จะทำให้ผมเราไม่เสียเยอะคลิปนี้ก็เลยเป็นสำหรับคนที่ผมเสียสุดๆแล้วกู้ไม่กลับกูไม่กลับนะดูได้เลยว่าพี่ใช้วิธีไหนเพราะว่าพอพี่ใช้วิธีนี้แล้วมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันฟื้นฟูขึ้นในเห็นไหมเมื่อเมื่อเมื่อตอนเมื่อตะกี้ตอนแรกที่ยังไม่ได้สระมันสางไม่ได้เลยมันติดแต่อันเนี้ยคือแบบมันเริ่มสางได้แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม สางได้เธอ ถ้าผมเปียกเขาก็ไม่ค่อยอยากให้เราหวีหรอกแต่ว่าเราจะหวีเบาๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าก่อนมาร์คผมเนี่ยเราแทบจะไม่กล้าไม่อยากหวีเลยเพราะว่ามันมันติดไม่ต้องอยากหวีหรอกเพราะว่าหวีลงมันก็ไม่ลงแต่เนี่ยคือเห็นไหม มันก็ลงของมัน จากนั้นสิ่งนี้นะคะสำหรับคนที่ผมเสีย ฉันแนะนำเลยค่ะ มันคือ Heat Protecting and Curling Spray นะคะ ก็คือสเปรย์ ปกป้องความร้อน ให้ผมมันเป็นทรงอยู่นานนะคะ แล้วก็บำรุงผมไปในตัวด้วยโดยที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทำไมถึงใช้สิ่งนี้ เพราะว่าหนึ่งคือผมที่มันเสียแล้วอะค่ะ มันไม่สามารถใช้ความร้อนได้ เพราะถ้าใช้ความร้อนผมจะยิ่งช็อต แล้วก็ผมจะยิ่งเสียไปใหญ่ ทีนี้มันก็เลยต้องเป็นหนึ่งพอมาร์กแล้ว บำรุงมันแล้ว อย่าลืม protect มันด้วย เพราะว่า สำหรับคนที่แบบจะต้องไดผมต่อนะ หรือว่ารีดผมต่อ เพราะว่าพี่จะใช้ที่รีดผมนะคะ เพราะว่าพี่ไม่มีความสามารถในการไดผมให้ตรงเหมือนช่างที่ที่ร้านได้ ก็มีตัวนี้ที่ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะมามาทำให้มันเป็นลอนก่อนที่จะ รีดผมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็จะรีดผม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นโดนความร้อนแบบโดยตรง เราก็จะสเปรย์มันนะคะ เพื่อให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันไม่เสียไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย คือบำรุงเสร็จแล้วก็ต้องโปรเทคมันด้วย ถ้าคุณรักผมคุณต้องทำเหมือนดิฉันนะคะ อ่ะ จากนั้นฉันก็จะหวี ใช้เยอะๆ ถ้าเกิดว่าเราหวีไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ผมเราอ่ะมันเรียบ มันเนียนสำหรับคนที่ผมไม่ชี้ฟู ผมที่เอ่อไม่ได้เสียมาก หรือว่าคนที่แบบเออชอบไปชอบไปร้านแต่ว่าหลังๆมาอยากประหยัดบ้าง อันนี้มันคุ้มมากเลยทุกคน เพราะว่ามันหวีอ่ะ แล้วมันก็เอ่อ ทำให้มันยืดตรงได้เลยนะคะ แล้วก็จะ curling มันก็ได้ก็แค่แบบทำเนี้ยเพราะว่าพี่ใช้แต่ตัวเนี้ย มันก็จะยังมีความตรงก็จริงแต่มันฟูอยู่นะคะ คือมันจะแบบมันจะพองเพราะว่าผมพี่จะเยอะนะคะ แล้วก็เป็นผมหยักโศกข้างในก็จะใช้ตัวรีดเนี่ยค่ะ รีดเสริมทับไปเพื่อให้มัน เรียบ เพราะว่าพี่เป็นคนชอบชอบแบบชอบทรงที่มันเป็นแบบเนี้ยเออมันให้มันเรียบๆอะไรเงี้ย ก็เอาที่แบบตัวเองสะดวก ตัวนี้ก็ ซื้อมาราคาร้อยกว่าบาทร้อยร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบประมาณนี้แหละ เป็น number one ของ Lazada เลยนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้ตัวอันเนี้ยจะไม่ค่อยจะจะมีความแอนตี้ไม่ค่อยอยากจะใช้ตัวรีดเท่าไหร่ด้วยความที่รู้สึกว่าหนึ่งคือมันมันทำให้ผมเสียแล้วก็สองเนี่ยเวลารีดแล้วมันชอบกินผม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ตัวรีดสักเท่าไหร่แต่ว่าพอมาใช้ตัวเนี้ยมันก็โอเคมันรีดมันแบบมันมันเรียบมันง่าย แล้วก็มันร้อนแล้วก็มันทำให้ผมแบบเออมันทำให้ฉันทำชีวิตฉันง่ายขึ้นฉันเลยบอกว่าเฮ้ยมันแบบมันดีสำหรับคนที่ หนึ่งต้องการประหยัดในเรื่องของงบการทำผมสองต้องการบำรุงผมแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลผมด้วยตัวเองฉันแนะนำเลยว่ามันเป็นไอเทมที่พวกเธอต้องมี นะ ไม่ว่าคุณจะผมเสียหรือคุณผมไม่เสียคุณต้องมีสิ่งนี้นะคะตัว sachet เนี่ยค่ะตัวนี้เอ่อสำหรับ protect ผมจากความร้อนต้องมีนะคะ ต้องมียังไงก็ต้องมี คือถ้าเกิดว่าผมไม่ดีผมไม่ได้มาร์กผมสุขภาพไม่ดีเนี่ยหวีบ่ได้เด้อคือเนี่ยถ้าเป็นก่อนที่พี่จะมาร์กแล้วผมพี่มันแบบยุ่งเหยิงหวีไม่ได้เนี่ยใช้ตัวนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือแบบใช้ได้แล้วก็ใช้ได้แบบใช้ได้ดีใช้ได้สบายเห็นไหม เออพอเนี่ยถ้าเราไดด้วยตัวนี้แล้วก็ไม่รีดเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ชอบผมที่มันแบบเออธรรมชาติหน่อยไม่ต้องรีดเรียบขนาดนั้นอะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดสำหรับดิฉันนะคะดิฉันเป็นคนที่ชอบความเรียบ ฉันก็จะใช้ตัวนี้นี่นะคะก็เป็นสภาพผม ให้ดู นี่คือเสร็จแล้วแล้วก็ ใช้การไดเองรีดเองนะคะ ก็ บอกเลยว่าฉันไม่ได้ถนัดเรื่องการไดผมสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จที่จะสามารถทำให้มันแบบนี้อันนี้ก็คือทำให้มันสวยได้ด้วยตัวเองก็ภูมิใจมากเพราะว่าเราอุตส่าห์สั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเราดูแลผมเราเองอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราได้ทำนุบำรุงมันอย่างเต็มที่ก็ปล่อยให้ผมมันแห้งเป็นธรรมชาติไปได้เลยนะคะใช้ได้ทั้งกับคนผมสุขภาพดีแต่ว่าเน้นย้ำสำหรับคนที่ผมเสียแบบผมกรอบผมยืดผมเปื่อยผม พังอะจากการทำสีโดยเฉพาะการกัดสีผมการฟอกสีผมอันเนี้ยแนะนำมากเลยนะคะเพราะว่าของพี่เนี่ยประเด็นของมันคือเราฟอกเราฟอกหลายครั้งมากใครที่ฟอกสีผมแล้วผมมันเปื่อยหยุดเลยนะคะหยุดก่อนแล้วก็มาฟื้นฟูผมก่อนอย่าเพิ่งไปฟอกมันใหม่นะคะแล้วก็เอาให้มันฟื้นฟูก่อนแล้วจะทำอะไรกับมันก็ค่อยทำอีกทีนึงนะคะให้ผมให้ผมเราของ จะทำอะไรก็ค่อยทำอีกทีนึงให้ผมของเรากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมก่อนแล้วค่อยจัดการมันนะคะก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าพี่ซื้อตรงไหนเดี๋ยวพี่จะใส่ในตรง description ให้นะคะเป็นลิงก์ของ Lazada แปะเข้าไปสั่งซื้อได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เออ self love is the key ทุกคนการลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าใส่ใจตัวเองทุกกระเบียดนิ้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองแล้วเรารักตัวเองแล้วเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยแม่กูโคตรสวยเลยอะเมื่อเราเป็นไปตามที่เราต้องการเราจะรู้สึกว่าแบบ proud of myself มากเลยนะ นะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ